อยากรู้ไหม กิจกรรมอะไรจัดบน Virtual Office ได้บ้าง ห้า ไอเดียทำงานอยู่กันคนละที่ก็มีกิจกรรมดีๆ ให้พนักงานจอยกันได้ ไอเดียที่ หนึ่ง เอช อาร์ on Tour แชร์ความรู้และแรงบันดาลใจให้วันทำงานสดใสใจฟูจาก เอช อาร์ ถึงทุกคน ไอเดียที่ สอง เปิดเวที Talkกับ Friends ให้ทุกคนได้แชร์เรื่องราว ประสบการณ์ และทักษะใหม่ๆ ให้กับเพื่อนร่วมงาน ไอเดียที่ สาม กิจกรรมทำบุญเห็นผลทันตา ไม่ต้องเดินทางเข้าบริษัทก็ทำบุญไปพร้อมๆกันได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สร้างบุญให้กับทีมของคุณ การงานปังๆ สาธุ ไอเดียที่ สี่ Happy Friday ชวนเพื่อนๆมาเมาท์มอยเล่นเกมเติมความสนุกก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ บน Virtual Office และไอเดียสุดท้าย ทุกวันพุธมาร่วมกัน Wednesday Lunch ทานข้าวและพูดคุยไปกับเพื่อนๆในบริษัทผ่านตัวละครใน Virtual Office คุณก็สนุกสนานกับเพื่อนๆในบริษัทแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ สนใจทดลองใช้ Smart Anywhere Virtual Office ฟรี